วันนี้ครับรายการคนละทางมาพร้อมกับการเดินแบบชิลๆสบายๆในสไตล์อังกฤษนะครับฟังไม่ผิดแล้วสไตล์อังกฤษเนี่ยแหละซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของใครหลายๆคนในตอนนี้และที่สำคัญไม่ต้องไปไหนไกลเลยเพราะว่าตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพของเรานี่เองครับที่นั่นก็คือ พิคคาเดลี่ แบงค์ค็อก นั่นเอง สวัสดีครับพบกับ AIS VJ เฉียงและรายการคนละทางเช่นเคยนะครับวันนี้ที่ที่เฉียงยืนอยู่เนี่ยก็คือ พิคคาเดลี่ แบงค์ค็อก มอลล์สไตล์อังกฤษนั่นเองซึ่งเป็นสถานที่ที่ตอนนี้นะครับนิยมกันอย่างมากเลยไม่ว่าใครที่มานะครับจะต้องอดใจไม่ไหวที่จะถ่ายรูปโพสต์และแชร์กันอย่างแน่นอนวันนี้นะครับจะเป็นสไตล์อังกฤษขนาดไหนเดี๋ยวตามเฉียงกันมาเลยครับ หลายๆคนนะครับคงจะเคยมีความฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราไปเที่ยวประเทศอังกฤษสักครั้งหนึ่งก็คงจะดีแต่ว่าหลายๆคนอาจจะเป็นแบบเฉียงก็ได้ที่ว่าอย่าว่าแต่ไปอังกฤษเลยค่ารถไปสนามบินยังมีไม่พอเลยครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากไปเที่ยวประเทศอังกฤษเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลเลยที่นี่ครับ พิคคาเดลี่ แบงค์ค็อก มอลล์ตอบโจทย์ที่สุดแล้วตั้งอยู่ที่บนถนนสุขุมวิท 77 ออกแบบในสไตล์ English Old Town นะครับสถาปัตยกรรมอาคารแบบคลาสสิกที่ถอดแบบมาจากลอนดอนเป๊ะๆเลยแต่ว่าไปเที่ยวคนเดียวแบบนี้ก็ดูเหงาๆนะครับเอาเป็นว่าฉันนัดพี่ชายคนหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวเราไปเจอเขากันดีกว่าไป อ้าวพี่จ๊อดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเฉียงอยู่กับพี่จ๊อด แปดริ้วนั่นเองแนะนำตัวพี่เพื่อนหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับผมจ๊อด แปดริ้วนะครับผม Admin Page จ๊อด แปดริ้วครับ
วันนี้ครับเฉียงจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับชายคนนี้เจ้าของเพจการ์ตูนเสียดสีสังคมที่ตอนนี้มีสมาชิกมากกว่า 600,000 คนนะครับและยังมีหนังสืออีก2เล่มด้วยกันเขามีมุกเสียดสีสังคมมากมายบางมุกเนี่ยโดนกับตัวเราก็ยังมีเลยวันนี้นะครับเรามีโอกาสที่ดีที่ได้มาพูดคุยกับเจ้าตัวและทุกคนนะครับจะได้รู้ว่าจ๊อด แปดริ้วตัวจริงเป็นยังไงมีแนวคิดและวิถีชีวิตแบบไหนวันนี้เราจะได้รู้จักกับเขาคนนี้แน่นอนครับ
And when the daylight comes, I'll have to go. But tonight I'm gonna hold you so close. 'Cause in the daylight we'll be on our own. But tonight I need
เฉียงอยากจะคุยกับพี่จ๊อดบ้างดีกว่าวันนี้เฉียงเตรียมคำถามมากมายมาถามพี่เยอะแยะเลย
อ่าได้เลยครับครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ชมอยู่ก็คงจะสงสัยเหมือนกับเฉียงนี่แหละว่าคำว่าชื่อว่าจ๊อด แปดริ้วเนี่ยจริงๆมันหมายความว่ายังไงพี่
อ๋ออย่างชื่อผมชื่อเล่นก็ชื่อจออยู่แล้วนะครับก็
อ๋อชื่อเล่นชื่อจ๊อด
แล้วก็บ้านอยู่ที่ฉะเชิงเทราครับ
ก็เลยกลายมาเป็นจ๊อด แปดริ้ว
อ่าใช่ครับผม
คนมาติดตามเพจจ๊อด แปดริ้วได้ถึง 600,000 คนถูกไหมครับพี่คิดว่าทำไมคนถึงมากดเยอะมากมายขนาดนั้น
มันน่าจะ โดนใจใครหลายๆคนนะคือแบบเรากล้าสื่อความเป็นตัวเองออกมาได้แบบชัดเจนสิ่งบางสิ่งที่คนเขาห่วงว่าตัวเองไม่กล้าสื่อออกมาอะไรเงี้ยคือเขาแต่เขาพูดอยู่ในใจเราก็ไปพูดแทนเขาเขาก็อาจจะชอบในตรงส่วนนี้
Hey, hey, baby, you've been on my mind.
I knew you for a long time, but I've been thinking.
มาตอนนี้นะครับเฉียงพาพี่จ๊อดมาพักเหนื่อยที่ร้าน
อืม
Keep Calm and Gelato เป็นร้านไอศครีม homemade นะครับ เป็นสไตล์อิตาเลียนเลย รับรองพี่ชอบแน่ๆ
ครับ ชอบครับชอบ
ชอบใช่ไหม
เข้ากันหน้าผมมากชอบครับ
เข้าหวานหวานไงพี่เดี๋ยวเราลองไปดูทางนั้นกันพี่สวัสดีครับ
อาอืม อ๋อสวัสดีครับ
หน้าตาเหมือนพระเอกมาขายไอติมเองพี่
ครับผม
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อเกียร์นะครับ เป็นเจ้าของร้าน Keep Calm and Gelato ครับ
ครับพี่เกียร์
ครับผม
ผมเข้าใจหมดเลยยกเว้นคำว่าเจลาโต้เนี่ยมันแปลว่าอะไรพี่
เจลาโต้เนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนครับ
อิตาเลียนครับ
แปลว่าไอศครีมครับ
เที่ยวไหนดีอะ
อืม ผมชอบช็อกโกแลตครับ dark chocolate อะไรเงี้ย
มันดำไปไหมครับ จะไม่เข้ากับหน้าตา
อามันก็ดำเหมือนกันนะครับ
แล้วของคุณเฉียง
ผมให้พี่แนะนำมาดีกว่าแบบ
อ๋อ
อร่อยอร่อยเลยนะครับ
เสาวรสดีกว่าครับ ถ้างั้นสดชื่นสดใสเหมาะกับวันอากาศร้อนๆแบบนี้
When I look in your eyes, I can tell you're holding something inside.
เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปเดินกันต่อนะพี่
อืม
เติมความสดชื่นให้กับชีวิตนิดนึง ผมยังไม่กินเลยนะ พี่กินหลายคำแล้วอะ <laughs> แอบกินก่อน
กินเยอะอร่อย อร่อยมากครับปกติกินแต่ไอติมถ้วยละ5 บาท อืม
วันนี้ก็เลยรีบกินใช่ไหม
ใช่ครับเจอของดีต้องรีบกินไว้ก่อน รส dark choc ที่ผมกินก็ผมว่ามันจะขมมาก แต่กินไปมันอร่อยอร่อยมากคือมันลงตัวมาก
ก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะหาไอศครีมที่เป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับ แล้วยิ่งเนี่ย homemade ด้วย ก็ที่นี่เลยครับ ร้าน Keep Calm and Gelato นะครับ อยู่ที่พิคคาเดลี่แบงค์ค็อกนี่แหละ หลังจากที่เราได้เที่ยวกันได้ดื่มได้กินกันในฐานะที่พี่เป็นนักเศรษฐีสังคมนะครับ พี่ได้แรงบันดาลใจอะไรกลับไปไหม
ได้ครับได้เยอะเลย
อย่างเช่น
เช่นผมเดินเข้ามายามมองแล้วมึงมาทำอะไรมาสมัครงานหรือเปล่า
เป็นอะไรเล็กๆที่เราไม่ค่อยได้มองกันนะ แต่พี่เขามองแบบละเอียดมากเลย งานพี่นะครับก็คือพวกเสียดสีสังคมจิกกัดแล้วมีไหมที่คนไม่ชอบเรา
ครับ มีครับมีค่อนข้างเยอะเพราะว่าเพจผมเริ่มก็พอมีคนติดตามมากขึ้น
ครับผม
ก็จะเจอคนหลายแบบ
ที่เขาด่าเราเยอะที่สุดเนี่ยเหตุการณ์ไหนครับ
ก็ต้องบอลไทยแหละครับไปเหน็บบอลไทยเขาอะไร
แฟนบอลไทยมาด่าเราว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ
เมื่อเจอปัญหาที่คนเข้ามาด่าเราเยอะๆเนี่ยเราแก้ไขปัญหายังไงครับพี่
เขามาด่าเราเยอะๆเนี่ยแสดงว่ารูปที่เราโพสต์ไปอะมันมีปัญหาแล้ว
ครับ
มันเริ่มไม่ถูกต้องแล้วก็ต้อง รับฟังแล้วก็เอาไปปรับปรุงอะครับ
อ๋อ ถ้าสมมุติไม่มีเพจจ๊อด แปดริ้ว แล้วก็ถ้าเกิดโลกเนี้ยไม่มีโซเชียล
ครับผม
พี่คิดว่าตอนเนี้ยครับ พี่กำลังจะดำเนินชีวิตไปในทางไหนฮะ
ก็ต้องกลับมาสู่จุดเริ่มต้นเหมือนช่วงสงครามโลกที่แบบอะไร เกี่ยวโซเชียลอะไรก็ยังไม่มีใช่ไหมแต่ว่าวงการการ์ตูนมันก็ยังอยู่ได้สื่ออาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นหนังสือเป็นหนังสือพิมพ์มันก็จะมีช่องทางของมันไม่ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปยังไงครับสังคมก็ต้องมีศิลปินครับ
ครับ แม่คมจริงๆ <laughs> สุดท้ายแล้วครับก็เลยอยากจะให้พี่จ๊อดเนี่ยฝากอะไรถึงแฟนเพจแล้วก็ผู้ที่ติดตามชมรายการของเราอยู่ครับ
สำหรับแฟนเพจนะครับก็อยากให้ติดตามต่อไปนะครับคือเจตนาผมคือเจตนาดีนะครับที่จะสื่อสังคมมาในแบบนี้ฮะคืออยากให้เอาไปคิด อยากให้เราไปคิดต่ออีกทีว่าที่ผมสื่อมาต้องการจะสื่ออะไร
ในฐานะที่เฉียงนะครับเป็นแฟนเพจของพี่คนหนึ่งเฉียงก็อยากจะให้พี่เนี่ยวาดรูปเสียดสีเฉียงหน่อยเถอะโอ้โหเตรียมมาแล้วนะครับ
ครับผม ได้เลยครับ
วาด น่ารักน่ารักนะ
ยินดีครับผม
โอ้โห สวยมากเลยพี่ยังหล่อพี่โหงานละเอียดมากเนี่ยครับโชว์ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ครับ
ยังไงก็ พี่จ๊อด แปดริ้วครับอย่าลืมไปกดไลค์เพจกันนะครับเพจ Facebook จ๊อด แปดริ้วนะครับผมยังไงวันนี้เฉียงแล้วก็พี่จ๊อด แปดริ้วนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากที่เฉียงได้พูดคุยกับผู้ชายที่ชื่อจ๊อดในวันนี้นะครับทำให้เฉียงคิดได้ว่าไม่ว่าสังคมของเราจะเปลี่ยนไปในทางไหนเฉียงก็อยากให้ทุกๆคนรู้จักการใช้ชีวิตในสังคมในแบบที่ถูกต้องและระมัดระวังหรือลองมองเรื่องราวต่างๆในสังคมให้กลายเป็นเรื่องสนุกๆดูนะครับเฉียงเชื่อว่าสังคมของเราคงจะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยและคราวหน้ารายการคนละทางและ AIS VJ เฉียงจะพาทุกคนไปที่ไหนหรือเจอกับใครติดตามได้ที่ www.ais.co.th/yourspace เพราะทุกรูปแบบการใช้ชีวิตเริ่มต้นที่มุมมองวันนี้เฉียงลาไปแล้วสวัสดีครับ